ใช้ดูดน้ำ จ่ายน้ำสะอาด ใช้ในงานการเกษตร ใช้ในงานอุตสาหกรรม
ปั๊มน้ำหอยโข่ง KAISER หนึ่งนิ้วครึ่งแรง รุ่น KPM หนึ่งสามศูนย์ ปั๊มน้ำหอยโข่ง KAISER หนึ่งนิ้วหนึ่งแรง รุ่น KPM หนึ่งห้าแปด ปั๊มน้ำหอยโข่ง KAISER หนึ่งนิ้วครึ่งแรง รุ่น KPM หนึ่งสามศูนย์
กำลังไฟอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ แรงดันน้ำถึง เจ็ดสิบห้า ลิตรต่อนาที ส่งน้ำได้สูงถึง สิบหก เมตร ดูดน้ำได้ลึกถึง เก้า เมตร ท่อดูดน้ำหนึ่งนิ้ว ท่อส่งน้ำหนึ่งนิ้ว
ปั๊มน้ำหอยโข่ง KAISER หนึ่งนิ้วหนึ่งแรง รุ่น KPM หนึ่งห้าแปด
กำลังไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ พร้อมแรงดันน้ำ เจ็ดสิบห้า ลิตรต่อนาที ส่งน้ำได้สูงถึง ยี่สิบห้า เมตร และดูดน้ำได้ลึกถึง เก้า เมตร ท่อดูดน้ำหนึ่งนิ้ว ท่อส่งน้ำหนึ่งนิ้ว ผลิตจากเหล็กหล่อ เรียบเนียน สวยหรู ทนการขีดข่วน พร้อมครีบระบายความร้อนอย่างดี ใบพัดระบายความร้อนขนาดใหญ่ น้ำไหลใสสะอาดตลอดอายุการใช้งาน นวัตกรรมหนึ่งเดียวของ KAISER เท่านั้น